ความสัมพันธ์สองเราอยากรู้ ใครมาชั่วก็ช่างเขาชาวบ้าน เรามีหน่อยอยากที่น่าทรมานอยาก
สวัสดีค่ะพี่นกมาแล้วนะคะฝากแม่แม่แชร์ด้วยนะคะวันนี้น้องอีบาจะอะไรให้ดูได้แป๊บหนึ่งนะคะ
ว่าเป็น เหตุจังใดว่าเป็นไอ้ว่ามาบางบ่อยคนเด้อหน่อยให้ใจไอ้แน่นอนก็รอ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 พี่ก็รอที่จอบลอยลงมา คิดถึงตาหวาน ลูกแดงซองเด้อ เอายาวกันต่อครับพี่น้อง
พี่ๆแม่ๆคะฝากแชร์ด้วยนะคะฝากแชร์ให้น้องอีฟด้วยค่ะ
นอน ขอให้น้องนะครับ
แล้วก็ฝากติดตามน้องอีฟด้วยนะคะ
นอนเสียทีคนรักที่ใจ
พรุ่งนี้
เมื่อวันใหม่
เสร็จจากงานวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ไปบ้านเป็ด
จะได้ลงแรง เพราะตุนตักสารรักสายสัมพันธ์
บ้านเป็ดขอนแก่นนะคะแล้วก็จากบ้านเป็ดแล้วก็วันที่ 2 ไปงานที่ร้อยเอ็ดค่ะเดินทาง
สู้มาด้วยกัน ลำบากยาก เดินทางไม่อัน
เยอะมากปีนี้
ที่รักยากคน
คิวงานปังทั้งวงใหญ่แล้วก็
นุ่นตักใจทั้งจนแต่ก็ทนสู้เพื่อนา
บอลลำ แล้วก็รถแห่เลยนะ
จบบางบางที่ส่งบางบางที่เมาหูสับซื้อคำมือแม่ที่แม่สู่หักมาที่ความรัก
วันนี้อยู่ที่บ้านโนนสง่านะคะ ตำบลพานเท้าอำเภอ
ในบ้านที่หักแย่งแค่ที่ผมมองต้องสนองใครใครมาทางตั้งเรื่องทรมาบอก
ศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายนะคะเป็นเจ้าภาพเก่านะคะ ปีที่แล้วน้องอีฟก็มานะคะเป็นหน่วยหนึ่งนะคะโดยคาซีชมพูนะคะ
เรื่องหลังของพระรามเดินตามจากพระราม
วันนี้ก็มาอีกเหมือนเดิมวันนี้
ตามนางสีดาในดงป่าทรมาน
น้องอีฟ ภาพอาจจะแบบไม่นิ่งนิดนึงเพราะว่าน้องอีฟมีดีกรีมากๆเลย
อย่ามาเขียนที่กล่าวกันรักแท้ใครก็ตาม
จะภาพเก่าเห็นเสร็จดูแห้งค่ะเลย
ทางใจสมใจแต่ก่อนจะ
บอกว่า
ทาง
เมษาปีหน้า
สวยงาม บาย
จ้างอีก
พระรามพระรามไทยไปต้นมาต้นนั้นเดินสีดาสิรักนอนตุนตักจนพี่เฉยรักจนดวงเลยให้ฟ้าสางสว่างมา
วันนี้เห็นพี่ๆแม่ๆอยาก รอชมนะคะ ก็เลยพยายามไลฟ์ให้ดูนะคะ เสียงอาจจะไม่ชัดภาพอาจจะนิดนึงก็
รักมาก นางยงยิ่งสงสารที่ตานอน
ให้อภัยหนูด้วยนะคะ เพราะว่าร้องเพลงเพิ่งเสร็จเมื่อกี้ไม่มีเวลาไปเอาขาตั้งกล้องเลยค่ะ
เจ้าจากฉันไกล แต่ต้นฟ้าคุณมีค่ามีเลไหลเป็นบนลมทันใดพวกข้าไม่มาทา
สนับสนุนมาลัยออนไลน์ค่าเดินทางค่าที่พักให้น้องอีฟได้นะคะ
ไม่น้อยแต่ต้องเอา
ขอบพระคุณแม่ๆที่สนับสนุนอยู่ตลอดนะคะ เป็นค่ากาแฟให้ตลอดเลยค่ะ
ผู้งามหักสีได้หน่อยต้องกระจอยเรามาสุขุมจะที่บาดตัวดัง
ค่าเดินทางแล้วก็
นอนนอนนอนละนอนเป็นกระไดอาวร
ค่าที่พักน้องอีฟ ไม่ได้ขอจากทางวงนะคะ
อย่าออด อย่าออดให้มาใจน้อย
support ตัวเองเพราะว่า เราเดินทางเองนะคะ
พบกันสร้างเรามา
เป็นการช่วยกันค่ะหนูแค่ชอบร้องเพลงเฉยไม่
ป่าชาติหน้าก็ไม่อาจ
ได้อยากแบบ อยากได้อะไรเยอะแยะมากมายนะคะ
สวัสดีที่
ก็อาศัยทิปรางวัลน้ำใจจากแม่ๆค่ะค่าเดินทางนะคะ
ได้ผู้ไกลรวมกันปัจจุบันจะเย็นสลายนอนสบายรับตาสาน้อง
วันนี้คนเยอะมากค่ะ
นอนสบายรับตาสาน้อง นอนสบายจะไหลตายนะน้อง ของหัวใจ อีสานเลยเป็นลูกใหม่ดิ
เลียวครับเลียวครับ
ช่วยดีมาน้องมือน้อง ก็ตามที่ผม เมืองจากปันฟ้า กำฟ้า ทางสาม เป็นอันที่ผู้พันนา
ทุกคนคะมีคนแกล้งหนูค่ะ มีคนจะเอาเบียร์มาให้หนูกินแต่ แดดแรงมากค่ะ เธอคนละครึ่งเหรอคนละครึ่ง
ใจสับสน
แม่เป็นพยานนะคะคนละครึ่งค่ะ
จะไปสู่ขอแล้ว มึง ฟ้า ที่ฟ้าเรา
หนูไม่ได้ตอบคอมเมนต์ใครอ่ะไม่ว่ากันนะคะเพราะว่าแดดแรงมากมันมองไม่เห็นค่ะ
เปลี่ยน ส่วนหัวใจยังอยู่กับนาง ยานแต่เจ้า ไอ้ยานแต่เจ้า ยานแต่เจ้า ไอ้ยานแต่เจ้า นั้นเป็นไป ไม่ได้ อายเป็นสัญญา มาอับปากอย่าลืม เฮีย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 
แม่คะเขาไม่หมดแก้วเขาไม่หมดแก้วค่ะ
นางนั้นแต่ฟ้า เปลี่ยนฟ้า
ไลฟ์สด
เปลี่ยนลา
ไลฟ์สดไลฟ์สด
นางใต้ละเล
กินหมดแก้วไหมเพราะว่าไลฟ์สดอยู่
ส่วนหัวใจ ยังอยู่กับ ยานแต่เจ้า ไอ้ยานแต่เจ้า ยานแต่เจ้า ยานแต่เจ้า ขอเสียงผู้สาว40 ปีขึ้นไปนะครับ
แม่แม่ แม่แม่ดูน้องเร็วค่ะ
อย่าลืม
เดี๋ยวอ่ะจะไปบวช บวชเหรอ
ใช่ละคุณแม่สมบูรณ์เป็นใส่อะไรแม่เป็นใส่ก่อน ขอบคุณนะครับ ขอเสียงปรบมือให้โดมนะครับ ขอบพระคุณหลายๆ ขอบพระคุณหลายๆนะครับ
หมดแก้วนะ ปีหน้าก็สิได้มาอีกอยู่ตีบ้านนี่
พี่น้องชาวศรีเชียงใหม่นะครับพี่น้องชาว
ปีกายกับมาปีนี้กับมาปีหน้ากับมาอีกดิ
หนองคายนะครับ ขอบคุณเจ้าภาพในมือนี้พร้อมนะครับบุญมหากฐินและยิ่งใหญ่นกพงศกรกับน้องอาอายสกุณาพรครับพร้อมกับทีมงานรถแห่
เออนั่นล่ะ ปีว่าหันกับมาปีนี้กับมาอีกปีหน้าก็สิมาอีกดิ
เสียงวิหกนกพงศกรมาสั่งความสุขให้พี่น้องในมือนี้นะครับ เอาหนาห้านขึ้นเป็นอนอวนแต่ขอเสียงคนมาทั้ง
ฮะ บ่มีผัวจะเฮียหรอก
ผัวมามีหรือผัวมามา ฮะ
ผัวบ่มีผัว
ผัวตาย โอ้ยสมัครยื่นแต่น้องพยาหาเนี่ยอะไร
ผัวบ่มีผัวถูกพะนะ
เงียบไปอีก
ผัวบ่มีผัวถูกพะนะ
ผัวบ่มี ผัวทุกข์ โอ้ยเขาเป็นยังดอกที่ผัวเขาบ่มีผลดอก
เอา
ทันใจมันตั้งต่อกันแล้วก็ได้อาจีแดงมาเป็นตะเย็นก็มูดไง คุณไหมนางยุดไปทุนเฮี้ยนคุณไหม
ปีนาคาสิจ้างบอกนะเด้อว่าให้มากินเหล้าหรือมาร้องเพลง
โอ้ยขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณรางวัลนำใจด้านหน้าเวทีพร้อมนะครับผม
เมื่อนี้ตั้งใจมากินเหล้า
โอ้ยพอได้รับพอได้นอนบอดดุรับงานทั้งเสาร์ทั้งแรงพี่น้องเอ้ยนะครับ
มากินเหล้า
ยังก่อนแม่ โอ้ยเห็นหลังหัวงอนอน ผมมาเกินอายครับ ขอบคุณหลายๆครับแม่
สวัสดี แม่
ทีมงานเจ้าภาพน้องขอให้ลำบำด้วยของเราเด้อที่พอนะครับผมอบอุ่นตั้งแต่มาหอดตำบักพุ่งมาให้ทานบักไง
553 คนนะคะ เมื่อนี้หลาเมาแน่จะว่าหลาเด้อหลาน นิ่งเงาผู้เดียวมาแต่เก่าโมง
ที่เป้าว่างเป้าลงไปกินตำบักพุ่งดอกมาเนี่ย เอาอาจารย์ลงศูนย์กันแล้วกันครับผม เอาสีน้ำสิ่งให้พี่น้องฟังสักคน ลงศูนย์รายงานเหนือรายงานโต ลงศูนย์สามซ่าเด้ออาจารย์นักดนตรี
พี่น้องอันนี้แก้วแพ้กับพวกหู